นี่ไง ประมาไม่ได้นะคะ ตัวแม่มาแล้วค่ะ ของจริงค่ะ ของแท้ค่ะ ฉันบอกเลยว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ย นอกจาก charisma และความปังของชีแล้วเนี่ย speech ชีเนี่ยคมคาย และความแม่นทางด้านกฎหมายเนี่ย ของคามาลาเนี่ยอลังการ เธอเขาเป็นอัยการสูงสุดเป็นสวมา สวเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของรัฐที่ใหญ่มากๆ คือแคลิฟอร์เนีย รัฐนี้เนี่ยจะบอกว่าสู้กัน ยิบตาเลยนะคะ ใครจะมาเป็นสวรัฐนี้ได้ก็คือ number one อลังการ และ speech ของคามาลาเนี่ยต้องบอกว่า มันเลิศจริงๆ แม่นมากสมกับเป็นอัยการตัวแม่ ทรัมป์ตุยแน่ค่ะ เจอเข้าไป เปิดงานมาก็โซโล่เลยนะคะ เปิดแคมเปญ มาก็โซโล่เลยค่ะ โซโล่อะไร พูดถึงคดีของโดนัลด์ทรัมป์ อืมซึ่งหลายคนเนี่ยที่ติดตามการเมืองของสหรัฐอเมริกาจะทราบดีว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคดีบานตูดเลย บานเตคุณอาแต่ว่า งานนี้เนี่ยต้องจับตาแล้ว เพราะว่า นักกฎหมายก็เอาแผลเรื่องนี้มาสะกิด สะกิดแรงคุณอา อ่ะต้องติดตามนะ ฉันรอเลยการดีเบต หลายคนสงสัยว่า อุ๊ย มาเปลี่ยนม้ากลางศึกขนาดนี้เนี่ยมันจะไหวเหรอ เธอเมืองนอกอะ่ะ เวลาเขาตัดสินใจ แคมเปญเรื่องหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานเหมือนเมืองไทยหรอกสามสี่เดือนคุณนะ ของไทยก็ feel เดียวกันนะ มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุงจำได้ไหมล่ะ อืมคุณนะ มีมแน่น อันนี้เหมือนกันพอกัน นะ แต่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็ แค่สองพรรคไง เออ สนุก เธอต้องติดตามคามาลาเธอชีเลิศชีชีเลิศ